สวัสดีครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีธนสิทธิ์นะครับก็ เรามีสินค้ามาลงอีกนะครับ วันก่อนได้มาก็ไม่ได้ลงนะฮะนี่คือกาฝากเถาวัลย์นะครับดีด้านเมตตามหานิยมนะฮะนี่กาฝากเถาวัลย์นะครับและนี่ก็ชิ้นใหม่ที่เพิ่งได้มา กาฝากเถาวัลย์นะครับผม กาฝากเถาวัลย์แล้วเป็นบ่วงนาคบาศด้วยนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ มันเป็นบ่วงนาคบาศด้วยนะครับ ดู เดี๋ยวมีเด็ดฮะมีเด็ดเพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มาเมื่อวาน ชอบชิ้นไหนก็ติดต่อทักได้นะฮะ แคปภาพสินค้านะครับหรือวงมาในภาพนะครับ นี่ประตูเงินประตูทองนะครับประตูเงินประตูทองชิ้นนี้ เห็นนะครับ ประตูเงินประตูทอง แล้วก็ นี่ กาฝากพยุงที่ได้มาเมื่อวานสดๆนะฮะลูกค้าเอาไปชิ้นหนึ่งนะครับ นี่มีอีกชิ้นหนึ่งสดๆแล้วก็นี่ เถาวัลย์พันผูกนะครับเนี่ย แข็งแข็งมากครับเนี่ย เห็นไหมผมกดยังไม่ลงเลยเห็นไหม แข็งฮะของแท้ต้องแข็งแล้วก็นี่พระเอกเราเลยสำหรับผมผมว่าพระเอกเลย นะฮะเนี่ยดูกัน ก็ขยับโต๊ะนิดนึงก่อนเดี๋ยวดูครับชัดเจนไหม เดี๋ยวนะ เป็นไงครับ
เอายอดนี้ไปต้มดูกหมู
ชัดเจนไหมฮะดูได้เลยนะครับผมเนี่ย อันนี้เป็น เถาวัลย์ผูกนะครับ ย้ำว่าเถาวัลย์ผูกนะครับผมนี่ เห็นไหมฮะ เขาผูกบ่วงนี้นะ บ่วงนี้นะครับที่ผมเขาผูกนะที่ผมหมายถึงนะ ทำไมผมถึงบอกว่าบ่วงนี้ นะครับเพราะไอ้ชิ้นหนึ่งท่านดูดีๆเห็นไหมครับเขาทำอะไร ดูเหมือนผูกสองชั้นนะนี่ เห็นไหมครับเขาพับม้วนนะนี่เขาพับมานี่ เห็นไหมฮะแล้วก็ลอดนี่ ไม่ได้ผูกนะครับ ชิ้นนี้ไม่ได้ผูก เห็นไหมฮะ หมุนให้เห็นชัดๆนะวงกว้าง นะครับ เห็นไหมฮะเขาผูกก่อน เห็นไหมฮะผูกก่อน แล้วก็ไปม้วนมาตรงนี้นะครับม้วนตวัดขึ้น การผูกของเขาดู แข็งนะครับต้องแข็งชัดเจนแกะไม่ออกนะฮะต้องแข็ง เป็นเถาวัลย์นะครับนี่ เดี๋ยวนะพยายามให้ชัดนะครับ อยากให้ลูกค้าเห็นชัดๆเลข8เป็นเลขมงคลของคนจีนนะครับ ดีด้านโชคลาภมั่งคั่งเงินทองนะครับผมกิจการ แล้วดูเลข8ชัดเลยอ่ะท่านดูเดี๋ยท่านว่าชัดไหมเลข8 ได้มาตอนแรกโอ้โหเห็นเลยเลข8ชัดเจน จะกลับข้างไหนก็ได้เลข8นะครับ และเส้นใหญ่นะฮะชิ้นนี้เส้นใหญ่นะผมบอกไว้เลย เส้นใหญ่ ขนาดไล่ๆนิ้วชี้หรือว่าใหญ่กว่านิ้วชี้ผมด้วย นะฮะนี่ สดๆนะเพิ่งได้มาเมื่อวาน ผูก ท่านที่เห็นชอบสนใจทักได้ดูในนี้ เห็นไหมฮะในร่องตรงไม้เนี่ยฝั่งนู้นนะ ข้างเนี้ย นะฮะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยของแท้คุณต้องดูให้ดีนะครับนี่รอยสีจังหวะลมพัดเงี้ยธรรมชาตินะฮะ ดูเดี๋ยวสีเป็นรอยไปเลยเห็นไหมไหม้เลยข้างล่างตรงกลางเนี่ย เป็นรอยไม้พาด ชัดเจนมาก ของผมอ่ะผมบอกแล้วผมรับประกันนะครับเถาวัลย์ผูกกับผมรับประกันเลยของป่าเพราะว่าเรา หาเองนะครับมีทีมงาน นะฮะ หานี่ มันอยู่ที่ว่าบางพื้นที่จังหวะที่ขึ้นไปบางจุดอะ ถ่ายไม่ได้นะฮะเพราะเป็นควนเป็นเขาเราก็ต้องใช้มือจับไว้บ้างอันตรายนะครับ ดูได้เลย หมุนให้ดูนะครับหนึ่งรอบเลข8นะฮะ เถาวัลย์ที่ผูกบ่วงที่ผูกคือบ่วงล่างนะครับบ่วงล่างเห็นไหมฮะบ่วงข้างล่างนะฮะ นะครับเนี่ยบ่วงล่าง ชอบสนใจชิ้นไหนทักได้นะครับ นะฮะ กาฝากก็เนี่ยกาฝากเถาวัลย์นะครับเนี่ย รับประกันแท้ ชิ้นก็ใหญ่ นะฮะตอนนี้กระแสมาแล้วก็พุทธคุณก็ดี นะครับนี่ส่วนชิ้นนี้ก็ ทั้งเป็นกาฝากเถาวัลย์ด้วยแล้วก็บ่วงนาคบาศด้วย1ชิ้นมีพุทธคุณ2อย่างเลยนะครับผม แล้วก็กาฝากพยุงนะฮะ ชอบมากเลยเป็นเลข8ชัดเจนสวย สนใจแคปภาพทักได้ใส่เบอร์โทรเข้าไปนะครับ061 918 5753 061 918 5753ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์ทั้งกลุ่มและเพจชื่อเดียวกันครับก้าวไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์นะฮะฝากกลุ่มและเพจด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าเราขายจริงส่งจริงนะครับเราบริการดีฝากแชร์นิดนึงนะครับผม พ่อค้าแม่ค้านะครับที่ค้าขายไม่ดี ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับผมอ่ะโอเคขอบคุณมากครับ